เมื่อกะลาสีแห่งเรือล่าฉลามกลางมหาสมุทรได้เผชิญหน้ากับปูยักษ์ Thanapod ในตำนาน และตกลงทำสัญญาที่จะพามันไปสวาปามเหยื่อผู้บริสุทธิ์บนเกาะข้างเคียง แลกกับการยื้อชีวิตทุกคนบนเรือไว้ วันนี้ลุงเท็ดพาสปอยหนังเส้นทางมรสุม Bad Travelling หนึ่งในซีรีส์สุดสยองของ Love Death and Robot ซีซั่น 3 เป็นหนังปี 2022 เตรียมใจไว้ให้ดี แล้วไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ ไหมเวลานั่งดูคอนเทนต์ต่างๆ อย่างฟัง The Ghost หรือกำลังฟังเพลงฟินๆ แล้วดันเจอโฆษณามาขัดจังหวะให้เสียอารมณ์ ผมขอแนะนำนี่เลย YouTube Premium ในราคา 69 บาทต่อเดือน จากปกติ 209 บาท ล็อกอินได้ครบทุกอุปกรณ์ คุณภาพเสียงที่ดีกว่า ปิดจอขณะเล่นได้อีกด้วย สามารถล็อกอินได้เมลตัวเองและต่ออายุเมลเดิมได้ตลอดเวลา มีแอดมินคอยดูแลตลอดอายุการใช้งานสำหรับคนที่มีอยู่แล้วหรือใช้งานกับที่อื่นก็สามารถย้ายมาอยู่กับพวกเราได้ สมัครวันนี้แถมฟรี YouTube Music มูลค่า 129 บาทให้เลยฟรีๆ เพียงสแกน ID Line ที่อยู่บนหน้าจอนี้ พิเศษสำหรับคนที่บอกก็มาจากช่องลุงเทก็ลุ้นรับเงินรางวัล 50,000 บาททุกสิ้นเดือนสำหรับผู้ชมที่สนใจผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้คลิปนี้ ลุงเทรับประกันว่าดีและได้ชัวร์แน่นอน เปิดเรื่องมาที่เรือเดินสมุทรกำลังไล่ล่าฉลามเจเบิลยักษ์แต่แล้วกลับต้องเผชิญกับมรสุมของลมพายุลูกใหญ่ ซึ่งได้พัดพาเรือให้ลงทิศออกไปอยู่ใจกลางของท้องทะเล เลวร้ายไปกว่านั้นคือเหล่าลูกเรือ ต้องพบเจอกับปูยักษ์จากท้องทะเลลึกตนหนึ่ง ชื่อของมันคือ Thanapod ซึ่งเป็นสัตว์จำพวกครัสเตเซียนกินคน และมักปรากฏตัวออกมาในช่วงที่เกิดพายุโหมกระหน่ำมันสังหารหนึ่งในลูกเรือและสวาปามยังหิวกระหาย ก่อนโฉบหนึ่งในกะลาสีเคราะห์ร้ายและมุดเข้าไปอยู่ใต้ท้องเรือ ท่ามกลางความตกใจของทุกคน กัปตันนามว่าทอริน จึงเรียกกะลาสีที่เหลือให้มาผลัดกันจับไม้สั้นไม้ยาว เพื่อลงไปเผชิญหน้ากับ Thanapod ยังใต้ธงเรือ เพราะเชื่อว่านี่คือวิธีที่ยุติธรรมที่สุด เนื่องจะต้องมีใครสักคนลงไปปกป้องเสบียงที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิด โดยเริ่มจากผู้ที่อายุน้อยที่สุดอย่างเซิร์ชซึ่งก็เป็นโชคดีที่จับได้ไม้ยาว ต่อด้วยเซอร์วานที่ต้องจับให้ทั้งตัวเอง และแคลิสผู้เป็นพี่ชายที่ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งทั้งคู่ต่างก็รอดพ้นจากการที่ต้องกลายเป็นเหยื่อให้กับปูยักษ์ผู้หิวโหย แต่เมื่อถึงคราวของซานเธอที่กำลังเข้าไปจับเป็นรายต่อไป เดคอนก็เข้ามาชิงตัดหน้าเสียก่อน และก็เป็นโชคร้ายที่จับได้ไม้สั้นเสียเอง แต่เพราะความขี้ขลาดของเขาจึงได้หาข้ออ้างขึ้นมาว่า ในเมื่อเราลงคะแนนเสียงให้ทอรินเป็นกัปตันในตอนแรก เขาก็ควรแสดงความกล้าหาญที่จะเข้าไปเผชิญหน้ากับ Thanapod ด้วยตัวเอง และทันทีที่พูดจบ ลูกเรือทุกคนที่ต่างก็หวาดกลัวเป็นทุนเดิม จึงรวมหัวใช้กำลังขู่เข็นให้ทอรินลงไปข้างล่าง และเมื่อกัปตันถูกปฏิบัติอย่างไร้เกียรติ เขาก็ได้กล่าวว่าไม่เห็นจำเป็นต้องใช้กำลังเลยข้าจะลงไปดูให้เห็นกับตา และจะกลับมารายงานให้รู้ว่าเจอกับอะไรบ้าง และทันทีที่ทอรินเข้าไปเดคอนก็ล็อกปิดตายเอาไว้เพื่อความปลอดภัยส่งผลให้ชายหนุ่มต้องตกอยู่ตามลำพังกับมันแค่สองคนโดย Thanapod ได้ใช้ร่างของเหยื่อที่จับตัวมาเป็นตัวกลางในการพูดคุยกับทอรินซึ่งเรียกร้องให้พาไปที่เกาะเฟเดนเพื่อสนองความหิวโหยอีกฝ่ายที่ไม่อยากตกเป็นอาหารของมันจึงเห็นด้วยกับคำสั่งนั้นแต่มีข้อแม้ว่ามันต้องไว้ชีวิตเขาโดยอ้างว่าตัวเองเป็นเพียงแค่คนเดียวที่จะควบคุมหางเสือไปยังเกาะที่บอกได้ก่อนขอให้มันขย้อนร่างของกะลาสีที่กินไปเมื่อครู่ออกมาด้วยและทันทีที่ Thanapod ตอบรับข้อเสนอมันก็คายเศษซากของเหยื่อออกมาทอรินจึงถือโอกาสควานกุญแจที่ให้ลูกเรือถือเอาไว้ในตอนแรกออกมาได้ก่อนกลับขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยท่ามกลางสายตาแปลกใจของลูกเรือคนอื่นแม้จะถูกคาดคั้นไม่ได้ข่าวคราวอะไรบ้างแต่ทอรินก็ไม่ยอมปริปากพูดอะไรและทำเชิงเดินไปยังห้องส่วนตัวของตนพอได้จังหวะก็รีบเอากุญแจไปไขเปิดกล่องเอาปืนออกมาได้สำเร็จก่อนเล็งไปยังเดคอนและบอกว่าข้าได้ทำข้อตกลงกับมันแล้วพร้อมกับเผยให้ฟังว่ามันคือปูที่พูดภาษามนุษย์ได้และต้องการให้พามันไปยังเกาะที่ใกล้ที่สุดแลกกับการไว้ชีวิตพวกเราแต่อย่างไรก็ตามระหว่างทางมันก็จำเป็นต้องกินหนึ่งในพวกเราทีละคนจนกว่าจะไปถึงที่หมายเดคอนที่ได้ยินเช่นนั้นจึงปลุกระดมให้สังเวยแคลิตซึ่งเป็นลูกเรือพิการและไร้ประโยชน์เพื่อสนองความหิวโหยของ Thanapod เป็นรายแรกแต่เซอร์วานได้แย้งว่าพี่ชายของเขาดูมีชีวิตและมีศีลธรรมมากกว่าพวกแกบางคนในนี้เสียอีกที่มีจิตใจต่ำช้าเหมือนกับศพตายซากดังนั้นอย่ามาชี้นิ้วใส่หน้าพี่ชายของข้าและกำหนดให้เขาต้องตายอีกเป็นอันขาดอย่างไรก็ตามทอรินแนะนำว่าจริงๆแล้วตัวเองก็มีเหยื่อมานำเสนอคนหนึ่งนั่นก็คือผู้ทรยศอย่างเดวอนที่หากเลี้ยงไว้ต่อไปก็คงมิวายย้อนกลับมาแว้งกัดพวกเราอีกส่งผลให้ชายร่างยักษ์กลายเป็นอาหารมื้อโนชะแก่ปูยักษ์ไปโดยปริยาย จากนั้นก็กางแผนที่และสุ่มหัวประชุมด่วนหนึ่งในนั้นคาดคะเนว่าการจะไปถึงเกาะเฟเดนอย่างรวดเร็วที่สุดก็ต้องใช้เวลามากกว่าวันครึ่งทอรินกล่าวให้ลูกเรือคำนึงถึงความผิดชอบชั่วดีเนื่องจากหากปล่อย Thanapod ขึ้นเกาะไปได้ก็จะต้องมีผู้บริสุทธิ์ที่สังเวยชีวิตให้กับมันนับไม่ถ้วนเหล่ากะลาสีจึงลงมติว่าชาวบ้านบนเกาะนั้นไม่เป็นมิตรกับคนนอกดังนั้นจึงไม่มีเหตุผลอะไรที่เราต้องเห็นใจพวกเขาแต่อย่างไรก็ตามทอรินบอกว่าตัวเองมีแผนที่ดีกว่าซึ่งเป็นหนทางที่จะไม่มีการนองเลือดและสูญเสียเกิดขึ้นด้วยการหลอก Thanapod ไปยังเกาะร้างโดยที่มันไม่รู้ตัวซึ่งการเลือกทางนี้จะเป็นการช่วยเหลือชีวิตผู้บริสุทธิ์จำนวนมากแม้ว่าลูกเรือจะลังเลเพราะใช้เวลานานมากกว่าจะไปถึงซึ่งแน่นอนว่าระหว่างทางหนึ่งในพวกเขาจะต้องกลายเป็นอาหารให้กับมันและเมื่อความคิดเห็นไม่ลงตัวทอรินจึงใช้ความยุติธรรมผ่านการโหวตอีกครั้งแต่ครั้งนี้จะเป็นการโหวตแบบลับๆโดยที่ไม่มีใครรู้ตัวเลือกของคนอื่นด้วยการแบ่งตัวเลือกเป็น2ข้อ โดยใครที่เขียนวงกลมจะเป็นการล่องเรือไปยังเกาะร้าง ส่วนคนที่เลือกกากบาทจะเป็นการเดินทางระยะสั้นกว่าไปที่เกาะเฟเดน ซึ่งก่อนที่ทอรินจะส่งกระดาษให้เขียนนั้น เขาก็ได้กล่าวว่าหากใครเลือกกากบาทก็เท่ากับว่าเป็นการเลือกตามประสงค์ของอสุรกายตนนั้น จงให้จิตสำนึกนำทางเรา จากนั้นทุกคนก็แอบเอาไปเขียนในที่ลับแล้วก็นำมาหย่อนลงในกล่อง และเมื่อการโหวตสิ้นสุดลง ทอรินก็เผยว่าจริงๆแล้ว เขาแอบพับกระดาษให้เป็นตำหนิต่างกันทั้ง7ใบ ก่อนจดจำมาไว้ว่าตนได้ยื่นกระดาษใบนั้นให้ใครบ้าง ทำให้เขารู้ทั้งหมดว่าใครในนี้ที่เลือกวงกลมและกากบาท ดังนั้นข้าจึงสามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าใครคือคนที่ขี้ขลาดในหมู่พวกเรา ผู้ที่จะผลักภาระความตายไปให้เด็กสตรีและผู้สูงอายุที่ไม่รู้อิโนอิเนบนเกาะเฟเดน ส่งผลให้ทอรินประหารชีวิตผู้ที่คิดต่างสองคน นั่นก็คือคู่พี่น้องอย่างแคลิสและเซอร์วานด้วยการยัดลูกตะกั่วให้กิน ก่อนที่จะนำร่างทั้งคู่ลงไปเสิร์ฟให้กับ Thanapod ต่อไป จากนั้นพวกเขาก็แล่นเรือไปยังเกาะร้างที่ได้ลงมติไว้ แต่แล้วลูกเรือกลับวางแผนตลบหลังทอริน ด้วยการลอบสังหารชายที่ตั้งตนปกครองผู้อื่นด้วยความรุนแรง แต่อย่างไรก็ตามทอรินที่เก่าเกมกว่า ดันรู้ตัวเสียก่อนและหวังจบชีวิตหนึ่งในผู้ก่อกบฏให้เข็ดหลาบแต่ระหว่างนั้นก็ถูกขัดจังหวะโดย Thanapod ที่ร้องเรียกเขา อีกฝ่ายจึงลงไปหาตามคำเชื้อเชิญนั้น มันจึงได้แสดงความโกรธเคืองในการเดินทางที่ใช้เวลานานเกินไป นอกจากนี้ยังเผยให้ทอรินได้เห็นว่าตนเพิ่งจะคลอดลูกจำนวนมากและต้องการอาหารเพิ่มอย่างเร่งด่วน ชายหนุ่มจึงได้อ้างไปว่าให้อดทนอีกหน่อย และตอนนี้เราอยู่กึ่งกลางของปลายทางแล้ว คืนนั้นขณะที่เรือแล่นผ่านเกาะเฟเดน ลูกเรือที่เห็นหนทางรอดชีวิตอยู่เบื้องหน้าก็ได้เริ่มเปลี่ยนใจและหันมาอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทอริน ก่อนขอให้เขาคิดเยอะๆว่าหากเช้าวันพรุ่งนี้มาถึง เราจะไม่มีทางรู้ได้เลยว่าใครจะเป็นเหยื่อรายต่อไป แต่ผู้เป็นกัปตันกลับตวาดใส่ว่าเราต้องคำนึงถึงคนหมู่มากให้มากกว่าผลประโยชน์ส่วนตนส่งผลให้หลังจากที่ทอรินเข้านอน ผู้ที่เห็นต่างเริ่มที่จะอยากกำจัดเขา จึงเข้าไปในห้องของชายหนุ่มเพื่อลงมือสังหาร แต่อย่างไรก็ตามทอรินไม่ได้โง่ถึงขนาดนอนรอความตายอยู่เฉยๆ แล้วร่างที่ถูกเหล่าลูกเรือระดมตีก็เป็นเพียงหมอนที่ยัดปุยนุ่นไว้เท่านั้น ก่อนที่ทั้งสี่คนจะตกเป็นเป้าสังหารในทอรินฆ่าล้างบางไม่เหลือซากแต่แล้วชายหนุ่มก็สัมผัสได้ว่ามีใครบางคนหายตัวไป จึงออกตามหาจนไปพบว่ามันซ่อนตัวอยู่ในหีบ ซึ่งก็คือต้นหนอย่างสุพรินที่เหลือเพียงคนเดียวที่ปฏิเสธจะเข้าร่วมกับกลุ่มก่อกบฏ จากนั้นทอรินก็ขอให้เขาช่วยโยนศพทั้งสี่ให้กลายเป็นอาหารแก่ Thanapod และลูกหลานของมัน ก่อนกล่าวกับสุพรินว่าตัวเองโกหกเรื่องรอยพับบนกระดาษ และไม่มีใครฉลาดพอที่จะจำรอยพับทั้ง7ใบได้หรอกแต่เรื่องที่น่าตกใจเอาม มากคือพวกแกกาผลโหวตเป็นกากบาทกันทุกคนโดยเลือกให้ไปที่เกาะเฟเดนอย่างคนตาขาวด้วยกันทั้งสิ้นก่อนผลักสุพินให้ตกลงไปกลายเป็นเหยื่อแก่ Thanapod ไปด้วยอีกคน และเมื่อเหลือเพียงแค่ทอรินแต่เพียงผู้เดียวบนเรือลำนี้เขาจึงตัดสินใจหยุดเรือกลางมหาสมุทรและลงไปบอกกับอสุรกายปูยักษ์ว่าพวกเราถึงแล้วซึ่งทันทีที่มันปรากฏตัวออกมาชายผู้เด็ดเดี่ยวก็ได้เฉาะเอาน้ำมันจากปลาฉลามจาเบิลให้รินไหลออกมาพร้อมกับจุดไฟจนเกิดการระเบิดครั้งใหญ่จนร่างของปูยักษ์ถูกแผดเผาไปด้วยเพลิงกาฬก่อนที่จะโดดลงทะเลและว่ายไปหาเรือฉุกเฉินที่ได้เตรียมไว้ก่อนพายหนีออกจากรัศมีของเพลิงนรกได้อย่างหวุดหวิดแต่กลับกัน Thanapod ได้กลายเป็นปูเผาพร้อมกับลูกๆของมันที่ไม่เกรียมไม่เหลือชิ้นดีแล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ท้ายที่สุดหนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่า Thanapod ซึ่งเป็นอสุรกายภายในเรื่องเปรียบเสมือนตัวกระตุ้นสัญชาตญาณดิบของมนุษย์ว่าสุดท้ายแล้วสิ่งมีชีวิตสุดแสนจะซับซ้อนอย่างพวกเขาเลือกที่จะคิดถึงส่วนรวมหรือรักตัวเองมากกว่ากันซึ่งเอาเข้าจริงก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าผู้คนส่วนใหญ่มักจะรักตัวเองด้วยกันทั้งสิ้นอย่างเช่นกะลาสีทั้ง8คนก็มีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นหากเทียบในอัตราส่วน1 ต่อ 10หรือใน10คนก็จะมีคนที่พร้อมเสียสละเพื่อผู้อื่นอยู่เพียงแค่คนเดียวแต่นั่นไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเราก็ไม่รู้ว่าบุคคลที่เลือกกากบาททั้ง7คนนั้นมีครอบครัวที่ต้องดูแลหรือมีภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบหรือไม่และบุคคลอย่างทอรินอาจไม่มีอะไรให้เสียอีกแล้วก็ได้ถึงกล้าที่จะทำแบบนั้นแต่อย่างไรก็ตามการกระทำของเขาก็ปฏิเสธไม่ได้เช่นกันนะมันโคตรที่จะแมนและไม่มีใครในเรือลำนี้ที่ควรค่าแก่การมีชีวิตอยู่ต่อเทียบเท่ากับเขาเลยสักคน แต่เดี๋ยวก่อนสำหรับคนที่สนใจ Netflix ราคาถูกก็อย่าลืมแอดไลน์ที่อยู่ใน Description หรือสแกน QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอก็ได้ครับ Bad Travelling ได้คะแนนจากเว็บ IMDb อยู่ที่ 8.7 คะแนน หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมสปอยหนังเรื่องใหม่ในคลิปต่อไปครับ